มาครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leef เล่นเกมนะครับ แล้ววันนี้ท่านก็อยู่รถ Subaru Impreza wrx sti นะครับ ปี ศูนย์ห้า นะครับ ถ้าใครเคยดู Initial D เนี่ย พ่อของพระเอกเนี่ย มันจะขับ Subaru นะครับ Impreza นะฮะ ไม่รู้ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็ลองเอามาเล่นดูนะครับ คันนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ก็ทำให้สุดไปเลยนะครับ Intake สุดครับ Fuel System สุดครับ Ignition สุดครับ ท่อนี้ต้องลองฟังเสียงดูก่อนนะ ท่อนี้เอาให้สุดไปเลยครับ Camshaft สุดครับ วาล์วสุดครับ เสื้อสูบสุดครับ ลูกสูบสุดครับ Turbo Anti Lag Intercooler สุดครับ Oil Cooling สุดครับ Flywheel สุดครับ ระบบเบรกเป็น Race นะครับ ช่วงล่างเอาเป็นสปอร์ตนะครับ เอาเป็นแรลลี่ไปเลยดีกว่านะครับ Anti-roll bar สุดครับ Roll cage สุดครับ บัมเปอร์หน้าเป็นของ Forza นะครับ เน้น status ไปเลย สปอยเลอร์ก็ของ Forza นะครับ บัมเปอร์หลังใช้เป็นของ Ink นะครับ hood ใส่เป็น hood แต่งของ Subaru นะครับ ดุๆเลย ยางใช้เป็น Semi Slick Race Tire Compound นะครับของ Forza นะครับนะครับ เรียบร้อยจาก สามร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยสิบเก้า แรงม้านะครับ ส่วนสีเนี่ยสีเดิมๆเขาก็สวยอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนแค่ฝาโปรงหน้าเป็นสีคาร์บอนแล้วกันนะฮะ โอเคครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ โอ้มีฝนลงด้วยนะฮะ อ๋อเข้า โอ้เข้าถนเข้าถนนดีมากครับ ลื่นๆนี้ โอ้โห ดูดิ ดูดิ สุดยอดเลย เดี๋ยวไปเจอในสนามแข่งดีกว่าครับ ไป เอาละครับ ก็มาถึงสนามครับ เป็น Cross Country Circuit นะครับเอาละครับ ล้อแม็กไม่ได้เปลี่ยนครับ เป็นของติดรถมาเลยนะครับ ก็ดูคลาสสิกไปเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้อยู่แล้วครับ สีทอง มาครับ เจอกับ Evo ด้วยฮะ เต็มเลย ข้างหน้าก็ Subaru นะครับ Evo แซงไปแล้วครับ โอ้โห แรงจริงครับ Evo วิ่งกันสามรอบครับ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับคันนี้ จะไปติดดิฟซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอ้โห ยิงรัวครับท่อ ตุ๊บตับตุ๊บตับมาครับ รถปีศูนย์ห้าครับ นี่นะครับ ลุยน้ำไปครับ ความหล่อเท่ของ Subaru สไลด์ไปครับทางแรลลี่นะฮะ สไลด์ไปได้ยังไง ทางแรลลี่นี่เล่นเหมือนรถดิฟเลยครับ รถคันนี้ฮะมาครับ เข้าสู่รอบที่สองครับ นำโด่งมาเลย ก็ไม่โด่งเท่าไหร่ฮะ โอ้โห สไลด์สวยๆกันเลยครับ ไปครับ Subaru Impreza ฮะ Impreza ร้านเต้าหู้ครับไป เหินสวยๆกันหน่อยครับ อือหือ เกือบเอาไม่อยู่ครับ เสียงเพราะเหลือเกิน เสียงนี่อย่างหวานเจี๊ยบเลยครับ เน้นเข้าโค้งครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ท่อยิงกระจายเลยใส่เทอร์โบ anti-lag เลย การเข้าโค้งนี่แบบ มหัศจรรย์มากอะสไลด์ไปฮะ สไลด์ไปอย่างสวยงาม ไปครับโดด ท่อยิงปุ้งปังปุ้งปัง ท่อยิงมันมากคันนี้ ไปครับโดดน้ำ เอาอยู่อ่ะ ทางแรลลี่แบบนี้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ โอเคครับรอบสุดท้ายแล้วนี่ว่า กินขาดครับกินแบบหายๆกันเลย โอเคครับ ชนะกันไปครับดิฟเข้า
Turn around when it is safe to do so.
เรียบร้อยกันไปหนึ่งสนามครับเดี๋ยวไปลอง street racing ดูนะครับว่าจะวิ่งไหวหรือเปล่าจะ ตามคนอื่นได้ไหมนะครับ
In one hundred meters, turn left.
เอาละครับมาก็มาถึง street racing กันแล้วนะครับไป มาดูซิว่า Impreza เครื่องหกร้อยม้าจะสู้คันอื่นได้ไหมนะครับไปครับ ค่อนข้างหนืดเลยทีเดียวครับเจอกันทางตรงนะ ไปครับทะลุเข้าไป เรียบร้อยครับ ใช้วิธีการลัดสนามไปฮะ ตอนนี้อยู่ที่สี่แล้ว ค่อนข้างยากเลยทีเดียวครับ วิ่งบนทางน้ำขังอีกแล้ว เจอโค้งนี้เข้าไป โอ้โห เรียบร้อยครับ ติดต้นไม้ไหมเนี่ย โอ้โห ไปได้ครับ อัตราเร่งยังสู้รถแรงๆไม่ได้ครับ อย่างว่านี่มัน street racing นะครับ รถแรลลี่มาแข่ง แข่ง street นะครับ รถชาวบ้านครับ โอ้ยชนอีกแล้ว ขี่ตามครับ ขี่ตาม นะครับ กินระยะทางไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสนามแล้วนะครับ เกือบครึ่งแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงกันต่อครับ Impreza เริ่มจะมืดแล้วครับ ทัศนวิสัยก็ไม่ค่อยดีนะครับ โห เกือบเข้าต้นไม้ครับ วิ่งบนถนนลาดยางแบบนี้ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวนะครับ เพราะมีน้ำขังนี่แหละ ใช้จูนแรลลี่ลงด้วยนะฮะ จริงๆแล้วมันน่าจะได้เปรียบคนอื่นนะเนี่ย แต่กำลังเครื่องมันยังไม่แรงพอนะครับ ต้องอาศัยเข้าโค้งให้ดีนะฮะ อย่าให้พลาด เอาละโอเค โอ้โห โดนฉีกไปเลยครับ ข้างหลังก็ตามมาอีก ต้องพยายามเบรกให้น้อยลงและใช้คันเร่งให้เยอะขึ้นนะครับ มันก็จะสไลด์ไปอย่างนี้ ไปครับ อีกนิดเดียว เบียดมันไปครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โค้งนี้ ต้องพยายามหนีฮะ จังหวะเบียดพอดีเลย โชคเข้าข้างครับ ให้เราได้ชนะไป เรียบร้อยครับ เอาละครับ ก็เสร็จเรียบร้อยกันไปครับ รถแรลลี่นะครับ ก็เป็นแรลลี่แหละเนาะ ก็ถือว่าครบๆจบๆไปนะครับ สำหรับ Subaru Impreza wrx sti ปี ศูนย์ห้า นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ